โคตรรถในตำนานวันนี้จะนำท่านมาพบกับ KT 725 หนึ่งในตำนานของทาง Hino ที่ทาง FC เรียกร้องกันมานาน วันนี้อยู่ในเวอร์ชั่นปลุกขึ้นมาฆ่าใหม่อีกรอบนึง เขามี modify อะไรเพิ่มเติมออกมาวาดลวดลายเดี๋ยวลงไปในรายละเอียดกันครับผม รูปลักษณ์ภายนอกคลาสสิกเหมือนเดิมครับ หัวเก๋งกันชนกระจังหน้า เหมือนเดิมมีแค่โลโก้รุ่น KT 725 ที่ผุพังไปตามอายุเวลานะครับ ได้ของ 925 มาแทน ดูหงิมหงิมติ๋มติ๋มอย่างนี้ซ่อนเขี้ยวเล็บอะไรไว้ เดี๋ยวรถใหม่ได้รู้กัน ขึ้นมาบนรถจ้าเอนะครับ คอนโซลเดิมๆเลยยังสวยๆกิ๊บๆเลยนะครับ เสียที่เรือนไมล์อย่างเดียวกระจุยกระจายไปตามอายุกาลเวลา แต่พวงมาลัยนะครับ 3 ก้านนะครับ ยังคงแข็งแรงทนทาน เหลือบมองมาด้านข้างนั่นแน่ เปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์สายแล้วครับ คันเกียร์สั้นโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่มียาวๆโผล่มาจากพื้นแล้วตอนนี้ติดเครื่องปรับอากาศแขวนลอยอย่างสวยงามมาแล้วนะครับ รถคันนี้ต้องมีอะไรดีแน่นอน แผงข้างนะครับก็ได้ทำการหุ้มไว้อย่างสวยงาม โครงภายในหัวเก๋งนะครับ ก็ยังทรงเดิมๆเลยไม่ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ ช่องระบายอากาศก็ยังทรงอยู่เหมือนเดิมนะครับ น่าจะกลายเป็นผงไปแล้ว แต่ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมทีเด็ดมันมาซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เข้ามาดูในห้องเครื่องเสร็จแล้วปุ๊บ HOJC ฝาเหลี่ยมมาประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ได้มาเฉพาะเครื่องนะครับ เขาเอาเกียร์มาด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการเข้าเกียร์นะครับ 6 เกียร์เดินหน้านะครับ เฟืองซินโครเมตสับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสบายใจนะครับ แต่รอแค่ปั๊มโซล่านะครับ ตอนนี้ยังเป็นเร่งข้างธรรมดาอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักเจอกันแน่ครับ เร่งบนสปริงแต่ง มันจะจูจาดปีดปาดขนาดไหนคอยดูเวอร์ชั่นถัดไป แง้มลงมาดูช่วงล่างกันหน่อยนะครับ ในส่วนของตัว slow ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ระบบเบรกยังเป็นระเบรกลมดูดเหมือนเดิม แต่ว่ายัดหม้อลมเพิ่มเข้าไปอีกลูกนะครับ เพื่อความมั่นใจในการกระทืบเบรกให้มันอยู่จึกจึกจักจักนะครับ แต่มองไปดูด้านแพท้ายนะครับ สีส้มๆแดงๆ นั่นแน่ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ตอนนี้แพท้าย ZM 10 น็อตเข้าไปประจำการเรียบร้อยแล้วทุ่มทุนเพื่อกลับมาฆ่าโดยเฉพาะเลยนะครับ แพก็จะท่วมราคารถแล้วครับ แต่ว่าคราวนี้เมื่อปลูกมาแล้วถึงไหนถึงกัน เดี๋ยวหาว่าเป็นสิงสนามซ้อมขึ้นเนินเดินเบาโชว์หน่อยนะครับ ตอนนี้ใครมีรถอยากนำเสนอในรายการรถเพื่อนเราก็สามารถส่งมาให้ทางช่องเรานำเสนอให้ได้นะครับผม หากมีข้อสงสัยแล้วก็สอบถามมาในคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับลูกพี่